สวัสดีค่ะ คุณครูศจีแตงโสภานะคะ สอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สาระภูมิศาสตร์ เรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมภาคตะวันตก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตก เป็นภูมิภาคที่มีทิวเขาเป็นแนวยาวอยู่ขอบตะวันตก ในเขตจังหวัดตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ถึงประจวบคีรีขันธ์ ถัดจากทิวเขามาทางตะวันออกเป็นที่ราบเชิงเขาและที่ดอนสลับกับเขาโดด ถัดจากที่ดอนเป็นที่ราบในเขตจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีนะคะ ถัดจากที่ราบเป็นที่ราบชายฝั่งในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ภาพภาพแรกนะคะ ภูมิประเทศแบบทิวเขาสลับซับซ้อนนะคะ อยู่บริเวณทิวเขาตะนาวศรีค่ะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพที่สองคือภูมิประเทศเป็นแบบที่ราบชายฝั่งนะคะ อยู่ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ภูมิอากาศทางภาคตะวันตกมีลักษณะสำคัญที่เหมือนกันในทุกจังหวัดคือเป็นเขตเงาฝนนะคะ ส่งผลให้เขตบริเวณตะวันออกของทิวเขาตะนาวศรีมีฤดูแล้งที่ยาวนาน ประกอบกับลักษณะภูมิประเทศที่เป็นที่ดอนแล้วก็ที่ลาดเชิงเขาเนี่ยจึงทำให้ดินบริเวณนั้นเป็นดินแห้งไม่สามารถอุ้มน้ำได้นะคะ ฝนที่ตกส่วนใหญ่เกิดจากเมฆที่ไปเกาะตัวกันอยู่ตามแนวสันเขาของทิวเขาตะนาวศรีค่ะ ฤดูหนาวในเขตทิวเขาก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นมีเมฆแล้วก็หมอกนะคะ ปกคลุมที่ยอดเขาและในหุบเขาค่ะ ด้านทรัพยากรธรรมชาตินะคะหนึ่งเลยแร่ เขตทิวเขาตะนาวศรีและถนนธงชัยนะคะ ที่พบส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีหินแกรนิตนะคะ มีแร่ดีบุก วูลแฟมนะคะ ทองอยู่ในหินดังกล่าวนอกจากนี้ยังพบหินปูนและแร่รัตนชาติประเภทพวกพลอยนะคะ จะพบมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ สอง ดินนะคะ คุณครูยกตัวอย่างในรูปมาก็คือดินที่มันมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ บริเวณอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ แหล่งน้ำในภาพนะคะ คือน้ำตกป่าละอูนะคะ เป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำปราณบุรีที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่านะคะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งในรูปเลยนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโก เนื่องจากมีสภาพป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางพืชพันธุ์และก็สัตว์ป่า ภาพต่อมานะคะเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำของแม่น้ำเพชรบูรณ์ ขอโทษค่ะของแม่น้ำเพชรบุรีนะคะแล้วก็มีแม่น้ำปราณบุรีเป็นอุทยานที่มีพื้นที่มากที่สุดของประเทศไทยด้วยค่ะ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะคือภูมิสังคมและด้านเศรษฐกิจของภาคตะวันตกนะคะซึ่งประกอบไปด้วยห้าจังหวัดด้วยกันได้แก่กาญจนบุรีตากประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีและราชบุรีค่ะมีเนื้อที่ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตรค่ะ วิถีการดำเนินชีวิตนะคะ บริเวณทิวเขาภาคตะวันตกจะมีชนกลุ่มน้อยที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติคือชาวกะเหรี่ยงจะกระจายอยู่นะคะตั้งแต่จังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีแล้วก็จะมีชนกลุ่มน้อยเช่นชนเผ่าหมงเป็นต้นค่ะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะหนึ่งเลย เกษตรกรรมส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเพาะปลูกค่ะเช่นพืชไร่พืชสวนการทำนาการเลี้ยงสัตว์นะคะพืชเศรษฐกิจที่สำคัญเช่นอ้อยมันสำปะหลังมะพร้าวสับปะรดข้าวโพดผักแล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆสองด้านอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่จะเป็นการนำผลผลิตทางการเกษตรนะคะมาแปรรูปเช่นโรงงานอุตสาหกรรมทำน้ำตาลที่ผลิตจากอ้อย นะคะโรงงานอุตสาหกรรมอาหารกระป๋องเครื่องดื่มกระป๋องนะคะหรือโรงงานอุตสาหกรรมนมหรือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากนมนั่นเองค่ะ สาม การค้าและบริการภาคตะวันตกนะคะจะมีการติดต่อค้าขายกับประเทศเมียนมา มีด่านชายแดนที่ติดต่อค้าขายสำคัญเช่นด่านเจดีย์สามองค์ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ติดต่อกับรัฐมอญนะคะด่านแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะติดต่อกับเมืองเมียวดีนะคะรัฐกะเหรี่ยงด่านสิงขรอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดต่อกับเมืองมะริดนะคะแล้วก็รัตนาศรีเป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างสถานที่สำคัญของภาคตะวันตกนะคะภาพทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นอุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นที่ตั้งพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทย ด้านขวามือนะคะเป็นภาพพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหมือนกัน ต่อมาค่ะภาพทางด้านซ้ายมือค่ะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลมีภูมิประเทศที่เป็นเขาหินปูนสลับกับที่ราบชายฝั่งทะเลค่ะ ภาพด้านขวามือของนักเรียนนะคะ นี่คือน้ำตกทีลอซูซึ่งอยู่จังหวัดตากนะคะตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเป็นน้ำตกภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ค่ะ ดังนั้นขอให้นักเรียนนะคะดูคลิปทบทวนอีกครั้งหากมีปัญหาสงสัยไม่เข้าใจสามารถแจ้งผ่านไลน์กลุ่มและสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ